ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้ที่เข้ามาชมคลิป มื้อนี้นะครับเป็น อ่ามื้อนี้ผมมีรถ รถไถขนาดรุ่นกลางๆมาให้พี่น้องได้ชมนะครับเป็นรุ่นเก่านะครับ ขายออกนะครับ บ่มีเวลาเก็บงานนะครับขายทิ้งเพื่อมี ผู้ใดที่สนใจอยากเอาไปใส่ไปสอยไปเก็บงานเอานิดๆหน่อยๆนะครับ อ่า เป็นรุ่นใดนั้นมาชมได้ครับ เป็นรุ่นห้าสิบแรงตัวเก่านะครับเป็น M ห้าพัน SU นะครับรุ่นรุ่นนี้ผลิตผลิตญี่ปุ่นนะครับ ผลิตประเทศญี่ปุ่นนะครับทนนะครับ เอ่อบอกไว้ก่อนนะครับคันนี้ผมขายตามสภาพนะครับ ขายออกนะครับรถเข่าหลายผมมีเวลาเก็บงานครับเก็บงานบ่ไหวครับ แต่เครื่องนี้เกียร์ดีนะครับ เดี๋ยวพาไปชมรอๆคันครับในเบื้องเริ่มต้นจากยางครับยางนี่สภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับนะซีทั้งสี่ล้อเลยครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ดีเครื่องดีเกียร์ดีไฮดรอลิกดีนะครับรถคันนี้ครับ ตามสภาพก็คือภายนอกนะครับภายนอกบ่งามนะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับเบิ่งเครื่องครับเครื่องสวยเครื่องเครื่องดีนะครับเครื่องเกียร์ดีเครื่องเกียร์ปั๊มดี ไฮดรอลิกดีคือเร็วลงเร็วนะครับมีเบาะขาดนะครับตามสภาพคือหลังคาแตก อ่า ซีซี บอดี้ก็บ่งามปานใดครับตามสภาพตามเห็นครับ อ่าก็มีลูกหมากรวม นะครับมีลูกหมากรวม นี่ครับ ไฟแตก ผู้ใดหารถราคาถูกๆนะครับไปเก็บงานเอาไปใส่นะครับ บ่ควรผ่านนะครับคลิปนี้ครับขายลดราคาเลยนะครับ ขายขาดทุนครับ <laughs> อันนี้ขายขาดทุนครับ M ห้าพัน SU รุ่นนี้ผลิตญี่ปุ่นนะครับ ใส่งานดีครับทนครับรุ่นนี้ครับนี่เบื้องยางครับ ยางสภาพเต็มร้อยเลยครับสี่เส้นเลยครับ ก็เอาไปเก็บงานนิดหน่อยเปลี่ยนหลังคาเปลี่ยนเบาะไอ้เก็บรั่วซึมเก็บสลักเอ้ย ลูกหมากนี่ก็โอเคแล้วครับรถคันนี้ครับเนียนๆครับไฮดรอลิกดีครับ ผ่านเป็นผ่านหาผ่านหก ผ่านหกนะครับตาช่างตรงรุ่นนะครับอ่าขี่เมามี่นะครับเนี่ย ขี่เมามี่ครับแต่ว่าปืนแตกเอาไปเฮ็ดเอาครับ ปืนแตกนะครับ ภายนอกตามสภาพถ่ายแห่งดีครับเครื่องถ่ายบ่เคยเปิดนะครับถ่ายดีบ่เคยเปิดนะครับ น็อตบ่เคยขยับนะครับถ่าย นี่ตำนี้ครับคือเขาเชื่อมไว้นี่ครับ นี่เอาไปตัดออกนะครับเชื่อมไว้ ตัดทิ้งครับแต่เขาไม่ได้เชื่อม ไม่ได้เชื่อมกับตัวเสือนะครับเชื่อมแบบภายนอกนะครับขี้ไล่นะครับเจ้าของก็จะไล่มือเนี่ยมาเค็ด นี่ครับตำนี้ครับนี่ครับ แบบนี้ครับเชื่อมไว้ครับเอาไปตัดทิ้งครับตัดทิ้งเลยครับ ไปตัดออกก็จบแล้วครับ บ่ได้เชื่อมใส่เสือเกียร์เสืออย่างนะครับไม่บ่เกี่ยวกับตัวรถนะครับเชื่อมภายนอกนะครับ ขอคนที่รับได้นะครับย้ำนะครับขอคนที่รับได้เครื่องเกียร์ปั๊มดีครับ นี่ บ่ค่อยแกะนะครับเบื้องล้อครับนี่ บ่เคยแกะทั้งสองฝั่งเลยนะครับ สิ้นระบบดีครับรถคันนี้ แต่ว่าสด บ่ใส่บ่รักษานะครับ ผมขอขายตามสภาพนะครับขายทิ้งนะครับ ขายแบบลดราคามีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนจดปีห้าหกนะครับรถคันนี้ครับเป็นตัวสุดท้ายเลยนะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับ เป็นปีห้าหกนะครับรุ่นหลังคาแดงครับ เอ็ม ห้าพัน จะมีรุ่นรุ่นแรกนะครับ เป็นหลังคาผ้าใบนะ จากเสาจะตรงขึ้นจะเป็นหลังคาขาวหลังคาผ้าใบนะครับ อันนี้รุ่นสุดท้ายแล้วนะครับ บางคนเดี๋ยวว่า เอ็ม ห้าพัน คือกันแมนอยู่ครับ แต่ว่ามันมีหลายรุ่นหลายปีนะครับ นี่คันนี้ขอขายหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทส่งฟรีนะครับส่งฟรีสองร้อยโลครับ ขายขาดทุนนะครับ ผมซื้อมาสองแสนกว่านะครับ ผมเก็บงานบ่มีเวลาเก็บงานนะครับ ขายแบบขาดทุนไปเลยครับ เอาเงินมาหมุนครับ แสนเก้าหมื่นห้าพันราคานี่คุ้มเลยครับ เครื่องเกียร์ปั๊มดีนะครับรถคันนี้ เครื่องเกียร์ปั๊มดีนะครับ เบื้องคมไม่มีครับเรือเต็มนะครับ คมไม่มีเรือเต็มเลยนะครับ คมไม่มีบ่มีผุนะครับรถ นี่จะมีลูกหมากรวมนะครับ ลูกหมากลูกหมากรวมทั้งสองฝั่งเลยนะครับ รถใส่งานได้นะครับขับได้ขับดีเลยครับขับได้ดันดินได้นะครับ เครื่องนิ่มเกียร์บ่หอนนะครับโฟวิน ใส่งานได้ปกติครับระบบโฟวินใส่งานได้ปกติ ขายตามสภาพที่ผมบอกเลยครับหลังคาแตกบ่ขาดไฟหนาแตก เอ่อฝากระโปรงกับพ่อได้ครับบ่บุ่มบ่หยังครับฝากระโปรงดีอยู่ครับ ดีเรือนมงเรือนไม่ก็ดี เกียร์บ่ดีดบ่เด้งครับเกียร์แน่นครับ คลัตช์บ่เคยตัดนะครับนี่ อืมเห็นห่างๆกันสิคลัตช์เดิมนะครับนี่ คลัตช์เดิมบ่เคยตัดนะครับ เครื่องบ่เคยเปิดนะครับ เครื่องดีบ่เคยแกะ นี่ครับ จะมีตำหนิครับนี่เบิ่งมาเชื่อมครับ อ่าตามความเป็นจริงเชื่อมงามกว่านี้ก็ได้นะ มันก็บ่ได้ถึงอันนี้เฮ็ดแบบ ขอคนรับได้นะครับ เครื่องดีเกียร์ดี อ่าที่ผมผมจะรีวิวให้เบิ่งทุกจุดเลยนะครับนี่กระทะบ่แตกครับ ราคานี้แก้ยางก็คุ้มนะฮะใส่ได้ยาวๆครับผ่านก็ดีครับผ่าน ใส่อีก สี่ห้าปีจบ ถ่ายบ่เคยเปิดนะครับ หัวน็อตนี่ บ่เคยขยับนะสิ้นบ่เคยเปลี่ยนทั้งสองนะครับฝาให้บ่เคยเปิด ใครอยากเอาไป หารถราคานี้ไปใส่งานครับได้รุ่นใหญ่เล่มทะเบียนจดปีห้าหกกับปีสูง แต่ว่าเจ้าของเก่านี่ใส่บ่รักษาโส้มแน่จักหน่อย ขอคนรับได้มาเบิ่งครับแสนเก้าหมื่นห้าพันสนใจมาคุยกันครับ อยากได้จังไหนแบบใดมาคุยกันได้ครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับเล่มทะเบียนพร้อม ตามสภาพนะครับตามสภาพที่เห็นเครื่องดีเกียร์ดีไฮดรอลิกดีนะครับเกียร์บกหางบกระตุกนะครับ หางบกระตุก ไฮดรอลิกดีผ่านนี่เปลี่ยนมาใหม่ ผ่านไหมนะครับ ใบผ่านใหม่ๆทั้งหกใบเลยครับ แต่ผ่านกับคุ้มนะครับผ่านผ่านตรงรุ่นนะครับ มีตำหนิเขาเชื่อมไว้เนี่ยครับนี่ที่ผมบอกครับเขาเชื่อมไว้ มีตำหนิเขาเชื่อมเชื่อมไว้นะครับ กระทะ บ่แตกนะครับสองข้างบ่แตกครับ นี่สีตัวเครื่องครับให้เบิ่งไกลๆครับ เครื่องเดิมไม่เคยเปิดนะครับสีสันโอเคอยู่ครับ ข้านถ่าย บ่มีหัวซึมปานใดครับ ก็มีซึมๆแน่นิดๆเผาตั้งซึมแน่ โอ้ราคานี่ถือว่าถูกมากๆครับเก็บงานแล้ว เขาขายกันอยู่สองแสนเจ็ด สองแสนแปดนะครับถึงสามแสนนะครับรถรุ่นนี้ครับ หายากนะครับ รถรุ่นนี้ ขายแค่แสนเก้าหมื่นห้าพันบาทครับส่งฟรีครับใครสนใจเอาไปเก็บงานครับเอาไปเปลี่ยนลูกหมากสองข้างแล้วก็ไปตัดตัด ท้ายที่เขาเชื่อมไว้นี่จบจบเลยครับรถคันนี้ไม่ต้องเฮ็ดหยัง แน่นๆครับก็พวกนี้ สลักนี่ก็อยากรวม ให้มีดก็อยากรวมเนี่ยนะครับ ย้ำนะครับผมขอขายตามสภาพนะครับขอคนรับได้นะครับ ขอคนรับได้ครับ อ่าเดี๋ยวสิว่าผมเอารถนั้นมาขายแต่ว่าเครื่องนี่บอกเลยว่าเทพครับเครื่องดีมากๆครับเกียร์ดีมาก เดี๋ยวผมพาไปสตาร์ทเบิ้งเลยครับ นี่ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ เครื่องนิ่มมากๆเลยครับเครื่อง บอกเลยว่าเครื่องนิ่มกิ๊บเบิ้งไอนะครับ เครื่องบ่มีไอเลยนะครับ อืมเครื่องไม่ไอครับ มาดูน้ำครับ น้ำบ่ดันนะครับ น้ำนิ่งๆเลยนะครับถ้ามันดันนี่มันจะพุ่งเลยนะครับน้ำนิ่ง เครื่องนิ่มมากเลยนะครับเครื่อง แต่ไปเก็บงานไปใส่งานนี่ยาวๆเลยครับรุ่นนี้โดยโดยรุ่นนี้ ทนอยู่แล้วนะครับรุ่นนี้จะเครื่องจะทนอยู่แล้วนะครับ เครื่องทนอยู่แล้ว เครื่องดีนะครับบ่ไอนะครับเครื่องไม่ไอน้ำไม่ดันนะครับ นี่เครื่องนิ่มๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งระบบไฮดรอลิกนะครับ อ่าไฮดรอลิกไป ไปด้านหน้าคือเร็วลงเร็วนะครับ นี่นิ่มๆเครื่องบ่โหลดนะครับ ขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ อ่า เบิ่งหางครับ หาง เกียร์เร็วลงเร็วนะครับ เอ่อ ครับ เอ่อ ขี่เมามีนะครับเอาไปเก็บเอาเปลี่ยนลูกปืนเอานะครับ อ่าเครื่องได้เครื่องนิ่มๆแบบนี้นะครับไฮดรอลิกดีนะครับเกียร์บ่ฮ้อนนะครับระบบ four wheel ใช้งานได้ปกตินะครับ ระบบ four wheel ใช้งานได้ปกติ ราคาไว้อยู่ที่หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทครับ ขายขาดทุนครับ ขายทิ้งนะครับ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ครับโทรเดินเลยครับสนใจโทรศูนย์สี่สี่ศูนย์สี่เก้าศูนย์หกแปดครับศูนย์หกสี่สี่ศูนย์สี่เก้าศูนย์หกแปดครับ เบิ่งรถได้บ้านแคนดำอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับบ้านแคนดำอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ เนี่ยเครื่องนิ่มๆเลยนะครับนี่เลื่อนไหมลงลงไม่ ปแตกนะครับนี่ บ่มีปูนะครับ แต่ก็มีสีถลอกลงรอยการใช้งานนะครับ เกียร์เขาง่ายนะครับ เกียร์เกียร์เขาง่าย เกียร์บดีดบดิ่งนะครับ เอาไปเก็บลูกหมาก เก็บลูกหมากแล้วก็เก็บ อ่า นะที่เขาเชื่อมไว้นี่นะครับ จบเลยครับรถคันนี้ครับ ตามสภาพไปใช้งานครับยาวๆเลยครับ ราคานี้ถือว่าคุ้มมากๆนะครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทครับ ส่งฟรีสองร้อยโลครับ M ห้าพัน SU ครับ สนใจโทร ศูนย์ หก สี่ สี่ ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ หก แปด ครับ ศูนย์ หก สี่ สี่ ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ หก แปด ครับ บ้านเช่นดำอำเภอชุมพลบุรีตามจังหวัดสุรินทร์ครับ ขายตามสภาพนะครับ ย้ำว่าขายตามสภาพ ใส่งานได้ปกติครับ อขอคนรับใดนะครับ รับใดจังคอยโทรมานะครับ ศูนย์ หก สี่ สี่ ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ หก แปด ครับ เบิ้งรถใดทดลองขับได้ครับ ตำนี้ผมบอกเมื่อแล้วนะครับ บางคนจะว่าอ่ะ เก็บงานได้บอยังบอกผมบ่เก็บงานนะครับ ขายตามสภาพครับ รับใดจังคอยมาเบิ่งเอาครับ ราคานี้บอแมนว่ารถ เครื่องห่างนะครับ เครื่องดี แต่ก็ไปเก็บที่ผมบอกครับตำนี้มันครับ ลูกหมากกับเขาเชื่อมข้างหลังครับ เขาบไดเอ่อก็คือเก็บงานภายนอกเอาไงเก็บงานภายนอกครับเก็บนิดๆหน่อยๆ จบครับรถคันนี้ สนใจโทรศูนย์หกสี่สี่สี่เก้าศูนย์หกแปดครับศูนย์หกสี่สี่ศูนย์สี่เก้าศูนย์หกแปด ครับสำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้สักก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ